สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Species Index ต้องขออภัยที่หายไปนานนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งมาก งานรัดตัวมากเลยครับ ไม่มีเวลามาทำคลิปใหม่ๆเกือบ 2 เดือน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องของคลิปนี้กันเลยนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีสมาชิกท่านหนึ่งโพสต์ภาพลงในกลุ่มนี่ตัวอะไร ที่ผมเองก็เป็นแอดมินอยู่นะครับ ภาพชุดนี้เป็นภาพงูหน้าตาแปลกๆตัวหนึ่ง มันได้เข้าไปกินนกเอี้ยงที่เจ้าของโพสต์เลี้ยงไว้ ซึ่งจุดนี้ทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจแก่เจ้าของโพสต์ด้วยนะครับ แต่การปรากฏตัวของเจ้างูตัวนี้ทำให้ผู้คนในแวดวงสายธรรมชาติค่อนข้างตื่นเต้นกันมากเลยทีเดียว เนื่องจากมันมีความพิเศษกว่างูทั่วไป มันเป็นงูลึกลับที่หายตัวไปนานเกือบ 30 ปี จากการค้นพบครั้งแรก และเรื่องราวของมันก็เต็มไปด้วยปริศนามากมาย ย้อนไปในปี 1985 หรือพ.ศ. 2528 มีการประกาศชื่องูชนิดใหม่ที่ค้นพบเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ชื่อของมันคือ งูเขียวดงลาย หรือ Banded Green Cat Snake ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า บอยกาแสงโสมี โดยผู้ค้นพบและตั้งชื่อ คือ นาวาอากาศเอกพิเศษ วิโรจน์ นุชพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลาน และผู้เขียนหนังสือ ลายงูไทย งูชนิดนี้เป็นสัตว์เฉพาะถิ่น พบแค่ในบางจังหวัดทางภาคใต้ของไทย เช่นจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล งูเขียวดงลาย เป็นงูสกุลบอยกา เช่นเดียวกับงูปล้องทอง จัดเป็นงูเขี้ยวพิษหลัง แต่พิษของงูเขียวดงลายนั้นเป็นพิษอ่อน ในระดับที่ไม่มีอันตรายแก่คนเรานะครับ งูเขียวดงลาย โตเต็มวัยมีความยาวได้เกือบ 2 เมตร ลำตัวเป็นสันสูง มีแนวเกล็ดกลางสันหลังเป็นรูปหกเหลี่ยม พื้นลำตัวสีเขียวอ่อน สลับด้วยลายสีเหลืองและสีดำบนลำตัว ทำให้ดูละม้ายคล้ายกับงูเขียวตุ๊กแกเพศเมีย งูเขียวดงลาย มีการค้นพบครั้งแรกในปี 1985 บริเวณป่าฝนเขตร้อน รอยต่อระหว่างจังหวัดตรังและกระบี่ หลังจากการค้นพบ มีการเก็บตัวอย่างต้นแบบได้จำนวน 2 ตัว โดยงูทั้งสองเป็นงูที่โตแล้ว มีความยาวมากกว่า 1 เมตร งูตัวแรกถูกนำมาเลี้ยงดูที่สวนสัตว์พาต้า แต่มีชีวิตอยู่ได้เพียง 60 วันก็ได้ตายลง เนื่องจากอาการบอบช้ำจากการถูกจับและขนย้ายมายังสวนสัตว์พาต้า งูตัวแรกที่ตายนี้คือตัวที่อยู่ในภาพประกอบของหนังสือลายงูไทย ส่วนงูอีกตัวมีชีวิตอยู่ในที่เลี้ยงได้ยืนยาวถึง 6 ปี มันมีอุปนิสัยโดยรวมคล้ายกับงูปล้องทองที่มีความระแวดระวังตัวสูง ตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยการพับคอฉกกัด นอกจากนี้มันยังสามารถกินเหยื่อขนาดใหญ่อย่างหนูตะเภาได้ในที่เลี้ยง ซึ่งตอนที่มันตายลงมันก็ได้เติบโตขึ้นจนมีความยาวเกือบ 2 เมตร งูในตัวนี้ก็คือตัวในภาพถ่ายของ เกรนอตโวเกลที่สามารถหาชมได้บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งในปัจจุบันซากของงูตัวนี้ถูกดองเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา คลอง 5 จังหวัดปทุมธานี โดยอาจารย์วิโรจน์ได้ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ไว้ครั้งแรกว่า มหาโสมี ที่มีที่มาจากนามสกุลของผู้ที่เก็บตัวอย่างงูต้นแบบให้แก่ตัวอาจารย์ เผื่อใครสงสัยว่าทำไมต้องมีคำว่ามี โดยหลักการการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ หากจะตั้งเป็นชื่อผู้ชายจะลงท้ายด้วยตัวไอนั่นเองครับ แต่ในสมัยนั้นเกิดข้อผิดพลาดที่วารสารรวมสิ่งตีพิมพ์รายเดือนในขณะนั้น มีการตีพิมพ์ชื่อผิดเป็นแสงโสมี จนมีการใช้ชื่อนี้เป็นชื่อหลัก ถึงแม้ในวารสารเล่มหลังๆ อาจารย์วิโรจน์จะได้มีการแก้ชื่อเป็นมหาโสมีตามความตั้งใจดั้งเดิม แต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่นัก เนื่องจากมีการยึดชื่อแรกไปแล้ว ชื่อที่อาจารย์วิโรจน์แก้ทีหลังว่ามหาโสมีจึงกลายเป็นชื่อพ้องไป ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีบรรดานักวิชาการด้านงูในอดีตหลายคน ต่างก็ตั้งข้อสงสัย และเสนอความคิดเห็นว่างูเขียวดงลายอาจเป็นแค่งูลูกผสมระหว่างงูปล้องทองและงูเขียวบอน หรืออาจจะเป็นงูปล้องทองหรืองูเขียวบอนที่มีสีและลวดลายแบบแปรผันก็เป็นได้ เนื่องจากหลังจากที่มีการค้นพบครั้งแรก ก็ไม่มีการบันทึกหรือค้นพบงูชนิดนี้เพิ่มเติมอีกเลย จนกระทั่ง IUCN ได้ตั้งสถานภาพว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในปี 2011 และมีความเห็นในวารสารวิชาการ The Original Description and Status of the Colubrid ว่ามันอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติ ซึ่งหลังจากการประกาศของ IUCN ในปี 2011 ก็เป็นระยะเวลานานถึง 26 ปี ที่ไม่มีใครพบตัวมันอีกเลย นับจากการค้นพบครั้งแรก ซึ่งต่อมาการมาถึงของสื่อสังคมออนไลน์อย่าง Facebook ได้แพร่หลายมายังประเทศไทย จึงเริ่มมีรายงานการพบเห็นงูเขียวดงลายอยู่นานๆครั้ง โดยครั้งที่โด่งดังคือในช่วงเดือนธันวาคม ปี 2020 ข้ามผ่านมายังปี 2021 ซึ่งนับว่าเป็นภาพถ่ายชัดๆชุดใหม่ที่ทิ้งระยะเวลานานถึง 35 ปีแล้ว นับจากภาพถ่ายชุดแรก แต่ในทุกครั้งตัวอย่างงูก็ไม่ได้มีการนำตัวอย่างแบบมีชีวิตเพื่อนำมาจัดแสดงหรือเพาะพันธุ์ในสวนสัตว์แห่งใดอีกเลย โดยล่าสุดในปีนี้เองก็เพิ่งมีการพบเจองูเขียวดงลายตัวเป็นๆอีกครั้ง โดยมีสมาชิกนำมาโพสต์ลงในกลุ่มนี่ตัวอะไร ในวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา มันเป็นงูเขียวดงลายขนาดใหญ่ที่ได้เข้าไปกินนกเอี้ยงในกรงของคนที่เลี้ยงไว้ โดยงูตัวนี้พบที่จังหวัดสตูล ซึ่งมีระยะห่างจากบริเวณที่เคยพบในอดีตเล็กน้อย โดยเจ้าของโพสต์ก็ได้ปล่อยตัวของมันกลับคืนสู่ธรรมชาติไปแล้ว ถึงแม้จะเป็นการพลาดในการนำตัวของมันมาศึกษา หรือทำการเพาะพันธุ์ไปอีกรอบ อย่างไรก็ตามภาพชุดนี้ก็เป็นการยืนยันตัวตนของงูลึกลับชนิดนี้ ว่ามันยังคงมีอยู่จริง และยังไม่ได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทย และอย่างน้อยการค้นพบครั้งใหม่นี้ก็เป็นการจุดประกายการอนุรักษ์สัตว์หายากแก่ผู้คนรุ่นใหม่ให้ใส่ใจและรักษาทรัพยากรธรรมชาติของไทยให้มากขึ้น ถ้าชอบคลิปสาระดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปสาระดีๆต่อไป